สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่วัดเสนาสนารามนะคะ เราได้รับการแนะนำจากคนในพื้นที่อยุธยาค่ะ พระราชวังแห่งนี้สร้างโดยพระมหาธรรมราชา เพื่อให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จจากพิษณุโลกมาเยี่ยมพระบิดาที่กรุงศรีอยุธยานะคะ พระยศของพระนเรศวรตอนนั้นของท่านก็คือพระมหาอุปราชครองเมืองพิษณุโลกค่ะ และพระราชวังแห่งนี้สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้เป็นกองบัญชาการรับศึกหงสาเมื่อปี 2129 ด้วยนะคะ วัดแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พร้อมกับพระราชวังจันทร์เกษม เดิมชื่อว่าวัดเสือนะคะ วัดนี้ได้เจริญรุ่งเรืองมาพร้อมกับวังหน้าเลยนะ แล้วก็ได้กลายเป็นวัดร้างคู่กันไปด้วยเมื่อคราวกรุงแตกพ.ศ. 2310 ถือว่าเป็นวัดในวัง ไม่มีพระภิกษุจำพรรษาเหมือนกับวัดพระแก้วของเราในปัจจุบันนะคะ ต่อมาในยุครัตนโกสินทร์นะคะ รัชกาลที่ 4 ท่านทรงบูรณะครั้งใหญ่ก็เหมือนประมาณว่าคือรื้อทิ้งของเก่าบางส่วนแล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย โดยพระองค์ท่านเนี่ยได้ใช้เงินไปทั้งหมด 300 กว่าช่างในสมัยนั้นนะคะ และพระองค์ก็ทรงควบคุมดูแลการก่อสร้างตรงนี้ด้วยพระองค์เอง จนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2406 ค่ะเพื่อนๆจะเห็นเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่นั้นไหมคะ เพราะว่าเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่เนี่ยสร้างทับเจดีย์องค์เดิมนะคะ ที่เป็นของเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยานะ รัชกาลที่ 4 ท่านก็สร้างอันใหม่ครอบไว้ให้สวยงาม แล้วก็มีเจดีย์ลายล้อมรอบค่ะ พระอุโบสถเขาเปิดไหมคะ พระอุโบสถเขาเปิดไหมคะ
หลวงพี่ไปฉันข้าวค่ะ
อ๋อ
ไม่เปิดแต่ว่าไปฉันข้าว
เดี๋ยวมาใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ เราก็ขอ
มาค่ะไปฉันข้าว
เดินสำรวจชมความงามของรอบๆวัดก่อนนะคะ วัดนี้ถือว่าเงียบนะคะเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้เป็นวัดหลวงชั้นเอก เราเดินเข้ามานะ ทำไมบอกว่าเงียบจัง เราก็คิดว่าเขาไม่เปิดเนาะ เราก็เลยถามพี่คนเมื่อกี้คนสวนนะคะ เขาก็บอกว่าเปิด แต่ว่าหลวงพี่ที่ดูอยู่เนี่ยไปฉันเพล เราก็เลยเดินสำรวจไปก่อน เราก็เจอคนที่เขามาเที่ยวเหมือนกันเนี่ย เขาก็บอกว่าไปถ่ายรูปตรงนู้นสิ ตรงนี้สิ ตรงนั้นก็สวย มุมนี้ก็งาม เราก็เดินสำรวจให้เต็มที่เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าภายใน นอกๆอาคารเนี่ย พระอุโบสถเนี่ย เป็นอาคารไม่ใหญ่เลยนะเพื่อนๆ ตัวพระอุโบสถเนี่ยที่เราเห็นตรงหน้าต่างเนี่ยจะเป็นอะไรนะ เป็นยอดปราสาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็นรูปของตาประจำองค์ของรัชกาลที่ 4 ประดับอยู่ด้วยนะคะ บริเวณวัดนี้นะ โดยรอบเนี่ยเป็นระเบียบสะอาด สงบแล้วก็สวยงาม แต่ที่สำคัญเนี่ย เราได้ข้อมูลมาบอกว่าวัดนี้เนี่ย มีพระโบราณศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วย เดี๋ยวเราก็จะรอเวลาเปิดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านหน้าทางเข้าก่อนทางเข้าพระอุโบสถนะคะ
เรือพระที่นั่งสมัยรัชกาลที่ 5
เราจะเห็นว่ามีเรือโบราณตั้งแสดงไว้
ท่านเคยประทับ
ก็คือเรือแหวดนะคะเป็นเรือไม้สักโบราณขนาด2คนแจว
เรือองค์ลำนี้เจ้าค่ะ
เราก็อ่านข้อมูลตรงนั้นบอกว่าเป็นเรือพระที่นั่งของรัชกาลที่5 ที่ใช้เมื่อครั้งเสด็จประทับที่วังหน้า แล้วก็มายังวัดเสนาสนารามหรือวัดเสนาแห่งนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนฉลองพระองค์ในการออกตรวจราชการที่กรุงศรี แล้วก็เรือนี้ ได้พระราชทานให้กับเจ้าอาวาสองค์ที่2ของวัดเพื่อเป็นเรือเสริมยศเสริมตำแหน่ง ปัจจุบันเรือหลังนี้ได้ใช้งานแล้วก็ผุเลิกใช้งานไปแล้วเนาะแล้วก็ผุพังลง แต่ได้มีการซ่อมแซมแล้วมาตั้งโชว์ไว้ให้กับประชาชนได้ดูนะคะ ถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าทีเดียว ได้เวลาที่พระอุโบสถเปิดแล้วนะคะ ด้านหน้านี่ก็คือจะมีพระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราได้ก้าวเท้าเข้ามาภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะแปลกตากว่าที่อื่นเลยนะเพื่อนๆ พระอุโบสถนี้ไม่กว้างนะ และเราก็จะเห็นเสาอยู่ตรงกลางเรียงรายอยู่สองข้าง เราก็แอบกวาดสายตาไปรอบๆนะ สวยงามมากๆเลย แล้วเราก็จะเห็นองค์พระประธานเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยทุกตารางนิ้วเนี่ยจะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ พระประธานในพระอุโบสถตรงนี้นะคะ มีนามว่าพระสัมพุทธมุนี เป็นพระพุทธรูปสำริดลงรักปิดทองปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระที่ดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งกรุงศรีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านหน้าขององค์พระเนี่ยเราจะเห็นองค์พระเล็กๆ ที่อยู่ด้านล่างสุดเลยก็คือพระนิรันตรายค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าฝาผนังแต่ละด้านเนี่ยจะมีภาพวาดเต็มไปหมดเลยนะคะ ภายในพระอุโบสถนี้จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเต็มพื้นที่เลย ภาพดังกล่าวทั่วไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อนๆวาดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ที่แปลกตากว่าที่อื่นคือเป็นภาพวาดที่ไม่มีเกี่ยวกับพุทธชาดกหรือเกี่ยวกับ มีเรื่องมารเรื่องพระพุทธเจ้าอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่จะเป็นเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5เป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านหรือประเพณีต่างๆนะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆมาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่โปรโมทเป็นไฮไลท์ของทางวัดเลยก็ว่าได้ เป็นภาพของรัชกาลที่4นะคะ ที่ท่าน ทรงส่องกล้องดูดาว แต่ว่าฉากหลังเนี่ยเป็นพระบรมมหาราชวัง แทนที่จะเป็นสถานที่จริงก็คือที่ว่ากอนะคะ ภาพนี้นะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นภาพที่สำคัญของวัดเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อปี 54 เนี่ย น้ำท่วมใหญ่เนาะ แล้วก็ภาพก็เกิดความเสียหายก็คือว่าได้รับความชื้นนะคะ ทางกรมศิลป์เนี่ยเขาก็เลยได้เข้ามาบูรณะใหม่ อันนี้ก็คือให้ช่างกรมศิลป์เนี่ยเข้ามาทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ ซ่อมแซมบูรณะค่ะ ก็เลยเราได้เห็นเป็นภาพที่สมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็เลยสอบถามกับพระที่ท่านดูแลพระอุโบสถอยู่เนาะ เขาบอกว่าท่านบอกว่า ภาพเขียนพวกนี้นะคะ จะเกี่ยวกับ ประเพณีของไทย 12 เดือนนะคะ แล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านวิถีชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระอุโบสถที่นี่เปิดทุกวันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครมาเที่ยวอยุธยาก็แวะมาชมความงามได้เลยนะคะ เราได้เดินเข้ามาภายในพระวิหารพระนอนนะคะ สิ่งที่เราเห็นสะดุดตาก็คือทำไมมีพระสององค์ องค์แรกก็คือเป็นพระพุทธรูปยืนนะคะเพื่อนๆ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มพระภิกษุที่อาพาธนะคะ ที่คนทั่วไปจะเรียกว่าหลวงพ่ออุปถัมภ์ค่ะ ปางนี้เป็นปางที่หาชมยากมากเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นในท่านั่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะ แล้วก็องค์พระนอนนะคะ เดิมพระนอนองค์นี้เนี่ยอยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะเพื่อนๆ ในสภาพที่แตกหักเป็นชิ้นๆเลย แต่ได้เคลื่อนย้ายมาประกอบใหม่ที่วัดเสนาถแห่งนี้นะคะ ตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 4 และท่านก็ให้ปฏิสังขรณ์ ใหม่ให้กลับมาสวยงามดังเดิม แล้วก็ถือว่าเป็นพระนอนที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ อาคารต่อมาที่ตั้งเคียงข้างกันกับพระวิหารพระนอนนะคะ คือวิหารของพระอินแปงค่ะ ภายในจะประดิษฐานพระอินแปงนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง หล่อด้วยสำริดค่ะ รัชกาลที่ 4 ท่านได้อัญเชิญมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะคะ เมื่อพ.ศ. 2401 และมีตำนานเรื่องเล่าในแบบฉบับของล้านช้างว่า ในคราวที่สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชกำลังทำสงครามกับพระเจ้าบุเรงนองในศึกกวาดล้างหลวงพระบาง สมเด็จพระชัยเชษฐาก็สั่งย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบาง มายังนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งที่มีชัยภูมิที่ดีกว่าค่ะ และในครั้งนั้นเองก็ทรงสั่งให้สร้างพระอินทร์แปลงขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยข้าศึกจะตามมาติดๆก็ช่าง พระเจ้าบุเรงนองเองก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมล้านช้างถึงไม่ยีหละไม่สนใจต่อการที่พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยยกทัพมาเลย ยังใจเย็นทำการหล่อพระอีก ฝ่ายล้านช้างเองก็ได้ส่งเทียบเชิญให้กับพระเจ้าบุเรงนองมาร่วมหล่อพระกับสมเด็จพระชัยเชษฐาอีกด้วยนะคะ และการดำเนินการหล่อพระก็สำเร็จไปด้วยดี จนได้พระพุทธรูปที่งดงามองค์นี้ค่ะ และถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญแห่งราชอาณาจักรศรีสัตนาคณหุตแห่งล้านช้างด้วยนะคะ และเมื่อได้อัญเชิญ มาไว้ที่วัดเสนาถแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญของวัดเสนาถเช่นกันค่ะ เมื่อเรา กราบพระเสร็จนะคะ เราก็เลยเดินอ้อมไปทางด้านหลังขององค์พระนะคะ เราจะพบกับว่ามีห้องเล็กๆ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีการเขียนภาพไว้ด้วย เมื่อเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะพบกับพระป่าเลไลนะคะ เป็นพระปางป่าเลไล ซึ่งเป็นพระของเก่ามีมาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่ว่าเป็นพระปางป่าเลไลที่ไม่มีช้างแล้วก็ลิงนะคะ รัชกาลที่5เนี่ยท่านก็เลยให้เขียนภาพเขียนขึ้นมาตรงด้านหน้าทางเข้านี่ค่ะ เป็นภาพของนายพรานที่ไล่ลิงและช้างหนีไปค่ะ ได้เวลาที่เราจะกลับกทมแล้วนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรานั่งรอรถไฟตรงสถานีเพื่อที่จะรอรถขบวนที่เราจะกลับนะคะ
สถานีรถไฟอยู่นี่
เราก็เห็นป้ายฝั่งตรงข้ามเขียนว่าหลวงพ่อคอหัก
เราก็อยู่ตรงข้าม
เดินไปประมาณห่างกันประมาณ10เมตรเอง เราเห็นมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วล่ะ ว่าเอ้ยมีอะไรน่าสนใจ แต่ว่ามาคราวนี้มีเวลาเหลือๆที่รถไฟจะมานะคะ เราก็เลยเดินข้ามมา เข้าไปในภายในบริเวณนี้เป็นวัดร้างอยู่ในชุมชนนะ เดิมชื่อว่าวัดโคกกระบือ จะประดิษฐานหลวงพ่อสุริยมุนีหรือหลวงพ่อคอหัก เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก สันนิษฐานว่าอายุนี่อยู่ในราวๆสมัยทวารวดีนะ สลักจากเนื้อศิลาละเอียดสีเขียวเข้มเจือดำ เดิมพระพักตร์ของพระองค์เนี้ยกระเทาะหลุดหายไป แต่ว่าได้รับการบูรณะเมื่อพ.ศ. 2507 แล้วก็ที่น่าแปลกก็คือว่า สัดส่วนขององค์พระเนี่ยไม่ว่าจะวัดจากมุมใดก็จะตกเลข9หมดเลย ที่สำคัญตรงนี้นะคะ จะเป็นที่สักการะของผู้ที่เดินทางด้วยรถไฟ พนักงานรถไฟของอยุธยา ชาวชุมชนที่อยู่บริเวณนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้านหลังวัดตรงนี้นะคะ สามารถที่ทะลุออกไปถึงตลาดน้ำอโยธยาได้อีกทางหนึ่งด้วย เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขายกจักรยานข้ามรางรถไฟมา แล้วก็ปั่นไปด้านหลัง องค์หลวงพ่อนะคะ แล้วก็สามารถมี ชาวบ้านเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์วินเนี่ย ว่าจ้างไปถึงตลาดน้ำอโยธยาได้เช่นกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ว่าทางช่อง Aomy วาไรตี้ จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอีก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้เห็นทางด่วนโอ้เห็นรถไฟมาด้วย